สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่ยามเชื่อว่าถ้าพูดถึงการจัดการดินกรดต้องใช้ปูนแบบไหนเนี่ยหลายคนตอบได้เลยว่าเป็นปูนโดโลไมต์ปูนขาวหรือปูนเปลือกหอยเผาแต่มันจะมีปูนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเขาทำจากแร่ธรรมชาติเลย ของอันตรกรีนเขาเรียกสารปรับปรุงดินชนิดน้ำจากแร่ธรรมชาติอันตรกรีนเนี่ยมันง่ายยังไงครับมันง่ายขนาดที่ว่าเวลาที่เราจะใช้ในการปรับปูนเนี่ยนะครับเนื่องจากผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นปูนน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการใช้งานนะครับง่ายๆเลยเราก็เอามันมาผสมน้ำ ได้เลยนะครับต้นหนึ่งสามขีดถึงหนึ่งกิโลนี่ ลักษณะดูเนื้อปูนก่อนครับเป็นปูนเหลวๆน้ำๆเลยเราก็ตวงใส่แบบนี้ในภาชนะนะครับหรือถ้าใครจะเอาไปให้กระลบน้ำก็ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราหาน้ำมาใส่มันต้นหน่อยนึงนี่ครับละลายน้ำดีมากตัวนี้ต้องบอกว่าละลายน้ำดีมากจริงนี่ครับใส่ละลายน้ำเลย นะครับ ไม่ต้องคนมันละลายน้ำได้เลยครับหรือถ้าเกิด เอาไปใส่ใน ระบบน้ำสปริงเกอร์ก็สามารถจะใช้ได้เลยเพราะว่า อนุภาคมันแค่ ศูนย์จุดห้า ไมครอนเอง เดี๋ยวเรามาดูที่ว่า มันง่ายขนาดไหน เสร็จแล้วเราก็เอาปูนที่ผสมแล้วนี่แหละไปรดที่โคนต้นทุเรียนเตรียมโบรดน้ำไปก็ได้แล้วก็ เอามาที่โคนต้นทุเรียนเราเสร็จแล้วทำไงต่อครับ เอาใส่โบรดน้ำเลยมันละลายอยู่แล้ว รดได้เลยมันก็จะซึมลงไปในเนื้อดิน สามารถจะ จัดการกับความเป็นกรดในดินได้ทันทีต้นหนึ่งก็ใส่ รอบๆตรงพุ่ม นะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายๆแบบนี้ ปูนน้ำอันตรกรีน